แต่ถ้าเรามีสูตรเราก็เพิ่ม bet ได้เลยเราจะรู้นะคะพี่ๆค่ะว่าเกมนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะ เพิ่ม bet ได้เลยเข้าฟรีมาในรอบนี้สิบสองหมุนจัดไปไรไปไรไป เออบอกเลยว่าไม่มีติดแทงไม่มีด้วยนะคะเข้ามาจองกันได้ยินดีด้วยนะคะ รับสูตรไปฟรีรับสูตรได้เลยผมก็เข้าฟรีนะคะ สูตรก็ใช้ได้ถาวรไม่หมดอายุนะคะ มีการอัปเดตให้ตลอดเลยนะคะสำหรับตัวสูตรตัวนี้ไม่มีคำว่าเก่าเราอัปเดตให้นะคะ น้องก็เลยบอกให้พี่ๆคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดใต้คอมเมนต์เข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเราอัปเดตแล้วเราก็จะแจ้งพี่ๆไปนะคะพี่ๆขาไปในรอบนี้พันแปดจ้ะพี่ขอเป็นกำลังใจกับผลสุดท้ายไปนะคะพี่จ๋าไรกันไปสวยๆเลยจ้า ไรกันไปสวยๆเลยจ้าในรอบนี้หนึ่งราง หนึ่งราง ก้อนโตมาจ้า เข้ามา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่าวันนี้มาเจอกันกับน้องมาจองกันก่อนเลยละกันนะคะพี่ขามาทุนที่สองร้อยบาทเลยนะ เริ่มต้นที่บาทเหมือนเดิมเลยนะคะพี่พี่ขาใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกันด้วยนะพี่นะอ่าใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ เล่นที่อื่นไม่ได้ไม่แจกไม่แตกนะคะพี่ขาคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย จะเป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นนะคะพี่นะดูลิงก์ให้ดีๆด้วยบางทีไม่ใช่ลิงก์เรานะคะมิจฉาชีพมาแปะหลายคนมากมากมายมากพี่ต้องกดลิงก์ไปที่ ลิงก์ที่น้องปักหมุดอย่างเดียวเท่านั้นเลย หรือสามารถ add ไลน์มาก็ได้ แอท เอ็ม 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 หนึ่งสองสาม ได้เลยจ้า นะคะพี่นะไปรางวัลในรอบนี้สำหรับ bet หนึ่งบาทบอกเลยว่าให้ใจเย็นๆในการเล่นนะคะพี่อย่ารีบร้อนนะคะเก็บหอมรอมริบไปก่อนไล่ bet กันไปก่อนแล้วเลือกเล่นเกมตามสูตร เอ ไอ ที่น้องแนะนำให้ในตอนนี้ได้เลยใครที่เล่นด้วยตัวเองนะคะไม่มีเทคนิคไม่มีแนวทางนะคะพี่ขาเข้ามารับตัวสูตรจ้าเปิดใจนะคะพี่นะลองกันดูเพราะว่าสูตรตัวนี้ไม่มีทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆเราจะได้เลือกเล่นเกมที่มันแจกเกมที่มันแตกเปอร์เซ็นต์ขึ้นเราเพิ่ม bet ได้เลยค่ะตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วถ้าเปอร์เซ็นต์เป็นสีเขียวเราเพิ่ม bet ขึ้นเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ ได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีสูตรนะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะเพิ่ม bet ได้หรือเปล่าเออแต่ถ้าเรามีสูตรเราก็เพิ่ม bet ได้เลยเราจะรู้นะคะพี่ๆค่ะว่าเอออันนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะ เพิ่ม bet ได้เลยเข้าฟรีมาในรอบนี้สิบสองหมุนจัดไปไรไปไรไป เออบอกเลยว่าที่นี่ไม่มีติดเทิร์นนะไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะเข้ามาสมัครกันได้สมัครฟรีด้วยนะคะรับสูตรไปฟรีรับกลุ่มไปได้เลยกลุ่มก็เข้าฟรีนะคะสูตรก็ใช้ได้ถาวรไม่หมดอายุนะคะมีการอัปเดตให้ตลอดเลยนะคะสำหรับตัวสูตรตัวนี้ไม่มีคำว่าเก่าเราอัปเดตให้นะคะน้องก็เลยบอกให้พี่ๆอย่าคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดใต้คอมเมนต์เข้ามาก่อนได้เลยนะคะถ้าเราอัปเดตแล้วเราก็จะแจ้งพี่ๆไปนะคะพี่ๆขาไปในรอบนี้พันสองจ้ะพี่เกือบเต็มจอไปจ้าอีกหกหมุนสุดท้ายมาจ้ะพี่จ๋าไรกันไปสวยๆเลยจ้า ไรกันไปสวยๆเลยจ้าในรอบนี้นะคะเงินรางวัลก้อนโตมา เงินรางวัลก้อนโตมาจ้า จะได้เท่าไหร่ ระดับก้อนโตนะคะพี่ๆค่ะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทยังไง อีกห้าหมุนสุดท้ายอีกห้าหมุนสุดท้ายไหลไปเรื่อยๆจ้ะ ไปต่อกันเลยละกันนะคะพี่อีกหนึ่งหมุนนะคะสำหรับเบสสามสิบ อีกหนึ่งหมุนฟรีสุดท้ายจ้า ลุ้นการรางวัลโลโมโหหลักพันอีกแล้วบอกเลยว่าทุนน้อยก็ได้หลักพันกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นเบสต่ำให้ดู อ่ะสักเบสสองแล้วกันเนาะหรือว่าเบสสามเบสสามก็ได้ไปสักสิบหมุนเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ ไล่ bet ไปได้เลยแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นพี่เราไป bet สิบยี่สิบสามสิบไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะพี่พี่ขาเล่นตามตัวสูตรที่น้องแนะนำให้ ปังแน่นอนนะคะแต่ถ้าอยู่ที่ประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะประมาณเนี้ยก็ไปไล่ไปที่ bet สอง bet bet สาม bet สี่ bet ห้า bet หกอะไรไปก่อนแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์เป็นเพิ่มเป็นเก้าสิบห้าขึ้นไปแล้วอะพี่สามารถเพิ่มเป็น bet สิบ bet ยี่สิบ สามสิบได้เลยนะคะมันจะมากำไรให้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า อ่ะ bet สามไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็ไล่ไปเลยพี่ไปที่ bet หกเลยละกันนะคะพี่พี่ขาสิบหมุนจ้ะ เออไล่ไปเรื่อยๆได้เลย bet ไหนไม่แจกเปลี่ยน bet ค่ะ bet ไหนไม่ค่อยสวยนะพี่นะ bet ไหนแจกเราก็แบบซ้ำไปได้เลยเห็นหรือยัง bet หกเข้า scatter มาจ้ะสิบสองหมุน bet หกเข้า scatter มาสิบสองหมุนนะจ๊ะ ว่ายังไง ทุนสองร้อยได้มาสามพันอะเออทุนสองร้อยได้กำไรมาสามพันอะ เออเข้าฟรีมาแล้วแต่ว่าก็ดูเงียบๆอยู่ <laughs> ก็รอลุ้นกันต่อไป เดี๋ยวหลังรอบนี้จะไปถอนแล้วนะ วันละวันละพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันก็ว่ากันไปพี่ วันหนึ่งถ้าเราได้หลักพันบอกเลยว่าถ้าได้ทุกวันนะ บอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะ พี่ๆขาเล่นตามสูตรยังไงก็ไม่ผิดหวังแบบนี้ เหมือนที่น้องเล่นให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ เออเข้ามาลองกันได้นะคะ อยากเล่นอยากตามคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ขอทุกคนไปถอนกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ พี่ๆนะ ค่อยมาเจอกันใหม่เพราะว่ากำไรมาแล้ว กำไรมาให้เลี้ยวเดี๋ยวจ้าเบ้ สวยๆกันปังๆในรอบนี้รับไปก่อนสำหรับ super mega นะคะพี่ สี่ร้อยกว่าบาท โอ้ยชนะมาสอง เฮ้ยเก้าสิบแปดมันยังไหลรัวๆอยู่นะคะพี่ ยังไหลรัวๆอยู่ในรอบนี้เงินรางวัลรวมของเรา โอ้โหหกร้อยกว่าบาทนะคะ บ๊ายบายทุกคนด้วยจ้า